สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมมาซื้อที่ดินโนนไทยนะคะสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาซื้อกับข้าวนะคะ ที่ตลาดนัดบ้านหนองกระสังได้ค่ะ จะอยู่ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้แบบเลยแยกไฟแดงมานิดนึงแล้ว เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นนะคะกลับรถเข้าไปฝั่งขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมานะคะ เพื่อไปซื้อของที่ตลาดนัดหนองกระสังนะคะ เฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้เราจะไปซื้อกับข้าวนะคะ มีหลากหลายเมนูมากๆ เมื่อสักครู่นี้แวะมาแล้ว แต่เขายังไม่ตั้งร้านเสร็จเลย แล้วก็วันนี้นะคะ อากาศดีด้วยนะคะ แดดร้อนเลย ก็คือดีกว่าฝนตกนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าฝนตกพ่อค้าแม่ค้าก็จะไม่สะดวกในการเปิดร้านขายสินค้านะคะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นเรากลับรถไปทาง ฝั่งขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมา วันนี้เราใช้รถกระบะนะคะคุณผู้ชมค่ะ พี่นัทพามานะคะวันนี้ รถจะสั่นนิดนึงเพราะว่า เหมือนยางรถจะใกล้ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ชม เราผ่านป้อมตำรวจหนองกระสังนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ แล้วเราก็จะไปซื้อกับข้าวนะคะ วันนี้แบบอยากซื้อหลายอย่างมากๆเลย ถนนที่เรา ขับรถอยู่นะคะ คือถนนสุรนารายณ์นะคะคุณผู้ชมถนนสุรนารายณ์หมายเลขสองศูนย์ห้านะคะ ตลาดนัดบ้านหนองกระสังเขาจะอยู่ติดกับถนนสุรนารายณ์เส้นนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ใกล้ถึงแล้วค่ะ ถ้าเรามาจากตัวอำเภอโนนไทยนะคะ ก่อนถึงไฟแดง แยกหนองกระสังนะคะ ก็จะมีตลาดนัดชุมชนนะคะคุณผู้ชมอ่ะถึงแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ตอนนี้แบบก็จะพาคุณแม่ไปซื้อของที่ตลาดนัดก่อนนะคะคุณผู้ชมพี่นัทจอดรถอยู่ด้านนี้นะคะ แม่เดินระวังรถด้วย นี่ค่ะพี่นัทจอดรถรออยู่ตรงนี้นะคะ จะไปซื้อกับข้าวนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งร้านเสร็จหรือยัง เหมือนกับข้าวเพิ่งจะมา เดี๋ยวอาจจะเดินช้อปปิ้งอยู่ข้างในก่อน เขายังจัดไม่เสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านอร่อยอีกหนึ่งร้านนะคะ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวกันนะคะ ก็ยังตั้งไม่เสร็จเลย โอ้แม่ระวัง อันนี้จะเป็นแบบว่าทางแฉะเพราะว่าฝนตกค่ะ เรามาดูกับข้าวก่อน ว้าว ร้านนี้กับข้าวเยอะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมันเลือกดูก่อน ขอชมก่อนนะคะ อ๋อ มีลาบหมู มีลาบหมู อันนี้ลาบหมู อ๋อ อันนี้ลาบเลือด มะเขือ แล้วก็เหมือนเป็นแบบปลาร้า ลูกค้ามารอก่อนเลย แล้วก็มีพะโล้ด้วย มีหลากหลายเมนูนะคะ
ธรรมดาอะไอ้ไอ้ตาลก็เข้าไปข้างในนั่นแหละ
กับข้าวนะคะ น่ากินมาก ลาบหมู นี่นะคะคุณผู้ชมกับข้าวเยอะมากเลย พะโล้
แม้นี่อย่างคมเนาะ
ที่แรกคิดว่าจะไม่ได้ป้ากันเนี่ยเนาะเห็นฝนตก
เนี่ยว่าแล้วจะจะมาได้ไหม
เพราะงั้นเอาโต๊ะมาตั้งวัดไปก่อนนี่
พะแนง
คุณจิชาแค่เนาะแกแกงเนี่ยแกต้องมาน่ะ ที่ว่าผมไปโต๊ะชมบาย
ขายก็บ้านก็ได้อยู่แล้วผม
ใช่ แต่ว่าแกขายก็บ้านน่ะก็บ้านในร้านมันก็ไปตามไปซื้อนั่นแหละ
อืม พะแนง
แป๊บเดียวนะครับอีกถุงเดียว
จ้ะ อันนี้ลาบเลือด
เอาลาบเลือดสองถุง
ถ่ายตรงต้านนี่
ว้าย
ลาบวาย
น่ากลัว
อันนี้ลาบเลือด ลาบแดง
ยังมายัง มาหมอปลาจะตัวเลย
ครับ
จะกินต้องนาน
ต้องเอาบัตรคิวมาเลยอะทีหลัง
เข่งคัน
อืม ลาบเลือด
จะทำขายอยู่กับบ้านทุกวันนะ
หมดวันวันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวขายดี
นี่
ขายดี
ต้องกิน
ก๋วยเตี๋ยวแก
อืม
ที่บ่ายบ่ายโมงครึ่ง
ก็จะออกมาพอดี
กับข้าวอร่อยนะคะสำหรับร้าน
ก็ก๋วยเตี๋ยว
จะออก
นี้
เอาแดงสอง ต้มยำถุงหนึ่ง
อ๋ออันนี้น้ำปลาร้า แม่เอาอะไรบ้างเลือกเร็ว
แล้วลาบแดง
น้ำแดงเอาอยู่แล้วแล้วก็ลาบหมูแล้วก็มีอะไรขาหมู
เมื่อเขาหมดอะไรล่ะนั่ง
เออไม่ใช่ขาหมูโอ้ยโทษจ้ะ
นี่ก็ลาบแดงน่ะ
พะแนงเหรอคะ อันนี้พะแนงใช่ไหมพะแนง
ครับพนเองครับ
แล้วเป็นแดงก็ได้แม่ลาบก็เป็นแดง
โอเค ได้เขาสั่งก่อน
เอาไปอุ่น
ตามลำดับ
จะต้องเอาไป เดียว ไม่เนี่ยเอาไปถั่ว นั่นเอาไปถั่ว
คุณว่าไงนะ แดงแดงที่สอง
ข้าวหมูสอง พะแนงขาหมู
ตังเลยจ้ะ
สองต้มยำถุงหนึ่ง
จ้ะ เดี๋ยวต่อไปเพื่อคุณแม่
แดงจานปลาร้า เอาลาบ
ที่ใครสั่งลาแดง
ลาบแดงถุงหนึ่ง จ้ะนี่แหละ
คนไหนสั่งก่อนเมื่อกี้
จานสอง ข้าวต้มยำถุงหนึ่ง
ยังต้องสั่งเพิ่มตรงนี้เลย
เอาข้าวป่า
แม่มายืนตรงนี้หน่อยอะเดี๋ยวจะไปเลือกตรงนู้นก่อนแม่
ลาบลาบก็ปลาร้า
มายืนตรงนี้แป๊บนึง
จะยังแล้วยัง
เดี๋ยวจะไปเลือก
จ้ะอันนี้สองแล้วก็ต้มยำ
แม่น่ะมายืนตรงนี้จ้ะ เพราะว่าจะได้รอไงรอคิวอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปดูเมนูตรงนู้นแป๊บนึง
ครับเชิญนะครับ ยายจะใส่เวียน
โอ้โหคนเยอะมากมาย กับข้าวขายดีอลังการงานสร้าง
ถ้าอินโต